สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำผัดกวางตุ้ง ด้วยซอสพริกกุ้ยหลินแล้วก็เต้าหู้ยี้เหล่ากันหมานะครับ เรามาเตรียมเครื่องกันก่อน โคนเอาทิ้งไป ไม่อร่อย ซอสพริกกุ้ยหลินเนี่ย เวลา เรากินเราเอามากินกับข้าวมันก็อร่อยอยู่แล้วนะแต่ผมจะเอามาผัดกับผักดู ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแล้วผมก็ชอบ กวางตุ้งเป็นพิเศษก็เลยจะเอามาผัดกับกวางตุ้งโดยที่จะไม่มีการปรุงอะไรมากเลยนะครับแล้วก็ ใส่เต้าหู้ยี้เหล่ากันหมาลงไปด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นะจ๊ะ รอแป๊บ ล้างผัก นี่ไปล้างมาแล้วครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปผัดกันเลยเป็นอาหารที่ทำเร็วทำง่าย นี่นะครับ ซอสพริก กุ้ยหลิน ส่วนนี้ก็เต้าหู้ยี้ เหล่ากันหมา เห็นไหม ปึ๊บ ไอ้นั่นแหละ ก็ เตรียมกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง แค่นี้พอ โอเค เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ซอสพริก ลงไปเลยนะครับซอสพริกกุ้ยหลินเอาไปผัดให้หอมเลย นี่ครับจะใช้ประมาณนี้ ตามชอบเลยนะครับ แล้วก็เต้าหู้ยี้นะครับเอาแค่ก้อนเดียวพอ นี่แค่นี้ ตอนนี้ผมหรี่ไฟ น้ำตาลทรายตัดหน่อยโอเค แล้วก็จะใส่ผักลงไปผัดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเร่งไฟ หอมนะครับถ้ากล้องมีกลิ่นจะได้กินเลยล่ะ ใส่ลงไปเพิ่มดีกว่าน้อยไป ชุบนี่ ซอสปรุงรสหน่อย สำหรับผมแล้วชอบกินเผ็ดนะครับก็เลยดูว่ามันจะยังเผ็ดไม่พอ เดี๋ยวจะเพิ่มพริกป่นลงไปอีกนิดนึง เพราะตัวซอสมันเองมันก็มีรสชาติของมันอยู่แล้วว่าคลุกข้าวกินยังได้เลยนะครับ นี่แน่พริกป่น เห็นไหม นี่ก็จะได้มาเป็นประมาณนี้ โอเคเสร็จละ เดี๋ยวยกขึ้นแล้วครับนี่ก็จะเป็นแค่ผัดผักกวางตุ้งกับซอสกุ้ยหลินแล้วก็เต้าหู้ยี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกินกับไข่ไข่เดี๋ยวผมจะเอามาล้างกระทะเนี่ยแหละ นี่คือหน้าตาตอนที่เสร็จแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไป เอาไข่ไปล้างกระทะมากินกับผัดผักครับ นะฟองหนึ่ง เฮ้ย พลาดได้ไงนิดนึงเอากลับมา ล้างกระทะครับล้างกระทะ นะครับ ก็จะได้ ไข่ไปผัดกับเศษซอสครับเอามากินแก้มกับผัดผักเมื่อกี้ ก็จะได้เป็น กับข้าวสองอย่างนะครับ ข้าวเปล่าผัดผักแบบนี้ นี่ครับ ชิมก่อนเลย เมื่อกี้ยังไม่ได้ชิม นี่นะฮะ หอมครับ กินกับข้าวพอดีเลย โอเค แค่นี้นะครับเสร็จละ กินข้าวก่อน บ๊ายบาย